ในช่วงแรกผมอะ mindset ไม่ได้หรอก อยากจะเทรดอย่างเดียว โดยเทคนิคอย่างเดียว
อืม
ก็ซัดอย่างนั้นอยู่ทั้งวัน กลายเป็นว่าความโลภยิ่งเกิดขึ้น
อืม
lot size ที่ไม่เคยใหญ่เลยเริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
แล้ว Money Management ในตอนที่เรียนมาถามว่ารู้ไหมรู้ครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ตอนนั้นเกิดความโลภแล้ว มันเหมือนถูกตัดออกไปจากสารระบบเลย แล้วผมก็
อืม
กด lot size ที่มันใหญ่ เพราะให้หวังว่ามันเป็นถ้าถูกทางเนี่ยมีโอกาสพลิกชีวิตได้เลย
แล้วเป็นไงครับถูกหรือผิดครับ
ผิดครับ
แล้วพอผิดทางคุณทำไงกับมัน
แตกพอพอร์ตแตกอย่างที่บอกครับ
ก็คือผิดทางคุณไม่มีโอกาสได้แก้เลยเพราะคุณได้
ถูก
ก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างไปเรียบร้อยแล้ว จากการเป็นอาชีพเทรดเดอร์ไปสู่การเป็นพนันโดยที่คุณไม่รู้ตัวใช่ไหม
ถูกมันไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ผมบอกให้นะ มันจะเครียดคูณ2เพราะถ้าผมพอร์ตแตกในช่วงที่ผมทำงาน เฮ้ย ไม่เป็นไร
อืม
ยังมีเงินเดือนที่ได้อยู่
อืมก็คือหยุดเทรดรอเงินสิ้นเดือนไม่เป็นไร
ยังสบายสบายอยู่ แต่นี่พอพอร์ตแตกหรือ ไม่มีรายได้ตรงนี้ แล้วจะเอารายได้มาจากไหน
อืม
มันยิ่งเครียดไปใหญ่ แล้วกล่าวโทษตัวเอง
คุณโทษตัวเองว่า
โทษตัวเองว่านี่เราทำอะไร ทำไมเราถึงโลภขนาดนี้
อืม
ทำไมไม่เคยกด lot size ใหญ่ขนาดนี้เลย ทำไมอยู่ๆวันนี้ถึงมากด มันโทษตัวเองว่านี่เรากำลังเลือกผิดทางหรือเปล่า ที่เราออกจากงานประจำมาแล้วก็มาเทรดแบบนี้
อืม
โทษทุกสิ่งอย่างโทษแม้กระทั่งตลาด
อืม
โทษตัวเอง และมันเกิดการเปรียบเทียบอีกแล้วครับ มันหายไปนะครับ 2,000 ดอลลาร์ มันก็น่าจะประมาณ 60,000 กับ 70,000 ผมเลยคิดว่า
อืม
โอ้โห 70,000 นี้ที่เสียไปเนี่ย ถ้าเอาไปทำแบบนี้ก็คงดีเนาะ ถ้าเอาไปให้แม่ก็คงดี ถ้าเอาไปซื้อนี่ก็คงดี หรือถ้าเอาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็คงดี นี่คืออารมณ์ของคนพอร์ตแตก ผมยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีเลย มันกล่าวโทษทุกสิ่งอย่าง
อืม
มันกล่าวแม้กระทั่งว่าแผนเราไม่ดี เราวิเคราะห์ไม่ละเอียดก่อน ตลาดไม่ดี โทษทุกอย่าง ผมเป็นแบบนั้นอยู่ประมาณเกือบเดือนหนึ่ง